สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ตอนนี้ผมเบต้านะฮะ วันนี้เราก็อยู่กันในหน้าจอ Google นะฮะ วันนี้ผมจะมาบอกเกี่ยวกับเอ่อทีม StruggleCraft นิดนึงนะฮะ ก็คือว่าตอนนี้ทีม StruggleCraft ได้เปิดรับสมัครคนเข้าทีมเพิ่มนั่นเองเนาะ ซึ่งจะมีแบบสอบถามก็คือเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายว่ามันต้องอะไรยังไงนั่นเองเนาะ อธิบายให้ชัดเจนกันไปเลย โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็คือไปไปดูกันเลยดีกว่า ก็คือมันอันนี้จะเป็นแบบสอบถามนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แบบสอบถามนี้ไว้ใต้คลิปละกันเนาะโอเค ก็สิ่งที่ต้องมีในแบบหลักเกณฑ์อะเกณฑ์ที่จะสามารถเข้าทีมได้ก็ต้องมีแบบ Minecraft ไอ ดี แท้ต้องเป็น ไอ ดี แท้เท่านั้นนะ แล้วก็มี Discord เป็นมิตรเอออันนี้เป็นมิตรหรือยังไงก็ได้กวนตีนหน่อยก็ได้ แล้วก็มีไมค์เสียงไม่ช็อตไม่สะท้อนไม่มีเสียงรบกวนนะ แต่อาจจะมีบ้างแต่ว่าอย่าเยอะเกินอ่ะโอเค แล้วก็ให้ทุกคนพิมพ์ตามนี้เลยนะ ก็คือชื่อเล่นอะไรก็คือพิมพ์พิมพ์เลยอย่างเช่นของผมก็คือเบต้าอายุเท่าไหร่ก็คืออายุสิบห้าเพศอะไรเพศชาย มีช่อง YouTube ไหมถ้ามีขอลิงก์ช่องหน่อยนะครับ ลิงก์ช่องก็คือเอาลิงก์ช่องก็คือวิธีเอาลิงก์ก็คือเดี๋ยวแป๊บนึงขอเดี๋ยวทำให้ดู ลิงก์ช่องก็คือเอาจากตรงนี้นั่นเองนะก็ก๊อปแล้วก็เอามาวางเลย หรือไม่ก็อาจจะพิมพ์ เออใส่ใส่ลิงก์ช่องเนี่ยเล่น Minecraft มากี่ปีแล้วก็อันนี้แล้วแต่แล้วแต่คนเลยนะก็ของผมประมาณสามถึงสี่มั้งแล้วก็ทำไมถึงอยากเข้าทีมนี้ก็คือใส่เหตุผลของตัวเองเลยผมจะไม่ไม่ใส่แล้วกันเนาะชื่อดิสที่สามารถติดต่อได้ก็คือเป็นชื่อดิสไอเนี้ยก็คือให้ทุกคนก๊อปตรงนี้มาเลยของตัวเองนะก๊อปก๊อปมาแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้เลยนั่นเองเนาะก็เนี่ยให้เป็นอย่างนี้นะไอ้ไอ้มีตัวเลขสี่ตัวนี้มาด้วยนะ ถ้าไม่มีก็คือเราจะไม่สามารถติดต่อไปได้นะ ถ้าแบบผ่านเข้าทีมเนาะแล้วก็เมื่อทำแบบสมัครเสร็จวิธีการที่แบบจะดูว่าเราติดทีมไหมก็คือ เราจะทำการประกาศผลในวันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบเอ็ด ก็คือ ตอนนี้ผมอัดไว้ที่ ยี่สิบสาม ก็คือเดี๋ยวจะประกาศผลในอีก สาม วัน ก็คือเดี๋ยวจะไลฟ์สดประกาศทางช่องของพี่เพชรอุยสุยนั่นเองนะ ก็คือช่องนี้เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งแปะลิงก์ไว้ให้ด้วย โอเคก็ถ้าอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทักพี่เพชร อันนี้คือดิสพี่เพชร แล้วก็อันนี้คือดิสพี่เนาะ ก็สามารถติดต่อมาได้ถ้าอยากสอบถามอะไร แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คนที่อยากสมัครเข้าทีมอ่ะ คนที่แบบกรอกใบสมัครเสร็จแล้วนะ ก็ให้กดส่งจึ๊ก อ่า อันนี้ก็คือส่งใบสมัครส่งใบสมัครเรียบร้อย แล้วก็ให้ทุกคนเข้าดิสทีมมาด้วยนะ ก็เนี่ยดิสทีมเผื่อว่า เอ่อทุกคนไม่ได้ดูไลฟ์อะไรเงี้ยก็จะสับเดี๋ยวผมจะแบบพิมพ์ในแชทประกาศด้วยว่าแบบใครที่แบบผ่านเข้าทีมบ้างอะไรเงี้ยคนที่ผ่านเข้าทีมปุ๊บผมจะประกาศแล้วก็ผมจะให้ยศทีมไปนั่นเองเนาะก็จะเป็นยศนี้ โอเคหรือใครที่ไม่ได้สมัครเข้าทีมแล้วอยากเข้าก็เข้าดิสมาก็สามารถเข้าได้นะแต่จะได้เป็นแค่ยศ member นั่นเองเนาะ แล้วก็เอ่อคนที่มียศทีมนั้นสามารถเอ่อร่วม เอ่อเล่นเร็วๆนี้ทางทีมจะมีแบบกิจกรรมก็คือแบบ ไม่ใช่กิจกรรมอ่ะจะเป็น survival เป็นเซิร์ฟ survival ของทีมเนาะก็สามารถเข้าร่วมการแสดง story ของพวกพี่ได้เลยเนาะโดยที่ไม่ต้องแบบ เอ่อสมัครเพิ่มเนาะแต่ในอนาคตของพี่จะมีรับสมัครนักแสดงแน่นอนแล้วก็จะได้ยศทีมไปเลยก็คือเป็นหนึ่งในทีมด้วย โอเคก็มีประมาณนี้มั้งโอเคก็ อย่าลืมสมัครกันมาเยอะๆนะครับผมโอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแต่คลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมไปกด subscribe ช่องพี่เพชรอุยสุได้ล่ะแล้วก็ เอ่อช่องทีมด้วยนะครับผมก็คือช่องทีม StruggleCraft นั่นเองเนาะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม